สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้เดินทางมาที่จังหวัดชัยนาท เพื่อมาวัดหลวงพ่อกวยกันนะคะ วัดหลวงพ่อกวยหรือวัดโฆสิตาราม วัดบ้านแค อีกชื่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราได้มาถึงตรง หน้าวัดประตูทางเข้าวัดโฆสิตารามแล้วนะคะ เราจะไปกราบหลวงพ่อกวย ที่เป็นสังขารของท่านอยู่ภายใน วิหารด้านในนะคะ ประวัติของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร เดิมท่านชื่อกวยปั้นสน เกิดเมื่อสองพฤศจิกาสองสี่สี่แปด ที่หมู่บ้านบ้านแค ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกวยชุตินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโฆสิตาราม เป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งของจังหวัดชัยนาท ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง ท่านได้เรียนวิชา หมอโบราณกับหมอเขียน เพื่อมารักษาโรคระบาด และต่อมาก็ได้มาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงปู่และก็หลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูบรรพตวิบรรพตพิสัย ชื่อเสียงโด่งดังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสักยันต์ และวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกนั้น ก็ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่า มีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขานกัน เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในวิหารที่มีสังขารของหลวงพ่อหลวงพ่อกวยอยู่นะคะ ที่เห็นจากในภาพเนี่ย เราเข้าไปกราบขอพรกันท่านจากท่านกันดีกว่าค่ะ นี่คือในบริเวณรอบๆของ ที่ตั้งสังขารของท่านนะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีโชคลาภสมความปรารถนาทุกเรื่อง แล้วอย่าลืมกดติดตามให้สังวาลย์ชอบเล่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ